พวกเราคอยเอาใจช่วยอยู่และจะเอาพลังมาช่วยด้วยค่ะ เราขอเรียกร้องให้สอรสและรัฐบาลหยุดการกระทำอันชั่วร้ายเลวทรามไม่เป็นอารยะ ขอเรียกร้องให้การกระทำโหดร้ายต่อประชาชนทั้งหลายให้ยุติเสียเดี๋ยวนี้ก่อนที่ท่านจะถลำลึกไปมากกว่านี้ นอกจากนั้นก็ขอฝากไปยังเพื่อนข้าราชการทั้งหลายถึงเวลาแล้วนะคะที่ท่านจะต้องออกมาช่วยประเทศไทยถ้าท่านไม่ออกมาเดี๋ยวนี้ท่านจะต้องเสียใจไปไปตลอดชีวิตค่ะ ในในโอกาสนี้ ดิฉันขอเรียนเชิญดร.กนิษฐากาญจนาจารีผู้ได้รับเชิดชูเกียรติเพชรนนทรีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้มาอ่านประกาศประกาศสิทธิ์ของเสด็จในกรมกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกนิษฐา ณ ชุมพร ขึ้นเวทีทีไรดิฉันคือณชุมพร วันนี้ ว่าจะมาให้การสนับสนุน ท่านอาจารย์สมบัติ แล้วก็มีพรประเสริฐ ร่อนมาตามโซเชียลเน็ต พรประเสริฐให้กับพวกเรา คือคำประกาศสิทธิ์ของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ คำประกาศสิทธิ์นี้คือคำพูดอันศักดิ์สิทธิ์ มีกล่าวไว้ว่าถ้าใครได้เจอบันทึกนี้ของกรมหลวงชุมพรหรือเสด็จเตี่ย ให้นำคำนี้ไปประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ดิฉันจะขออ่านบางส่วนของคำประกาศนี้นะคะตั้งใจฟังนะคะ ขอประกาศให้พวกมึงรับรู้ไว้ว่า แผ่นดินสยามนี้ บรรพบุรุษได้เอาเลือด เอาเนื้อเอาชีวิตเข้าแลกไว้ ไอ้อีมันผู้ใด คิดบังอาจทำลายแผ่นดิน ทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ หรือกระทำการทุจริต ก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อส่วนรวม จงหยุดการกระทำเหล่านั้นเสียโดยเร็ว ก่อนที่กูจะสังหารผลาญสิ้นทั้งโคตร ให้หมดเสนียดของแผ่นดินสยาม นี่คือคำประกาศสิทธิ์ของเสด็จเตีย เสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ จากนี้ไป ดิฉันขอประกาศ ในนามของมวลมหาประชาชน โปรดฟังนะคะดิฉันพูดว่าดิฉันขอประกาศในนามมวลมหาประชาชนนะคะ ท่านที่นั่งอยู่ที่ตรงนี้ท่านที่นั่งอยู่หน้าจอทีวีถ้าดิฉันพูดถูกต้อง กรุณาเป่านกหวีดให้จอทะลุไปเลยนะคะให้จอแก้วของพวกนักรบหน้าจอทะลุไปเลย นักรบหน้าจอได้ยินเสียงนกหวีดหรือยังคะจอแก้วของท่านทะลุแล้ว มาออกมา ประกาศของมวลมหาประชาชน มวลมหาประชาชนสู้ไม่ถอย สู้ไม่ถอย สู้เพื่อความยุติธรรม สู้เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ มวลมหาประชาชนสู้ไม่เลิกล้มจนชนะ ท่านกำนันสุเทพเทือกสุบรรณร่างทรงของมวลมหาประชาชน โปรดรับทราบว่า ได้มีมวลมหาประชามติว่า สู้ไม่ถอย สู้ไม่ถอย สู้ไม่ล้มเลิก สู้ไม่ล้มเลิก สู้จนชนะ สู้จนชนะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องครับ ขอบคุณครับทางมกนะครับที่มาให้วิสัยทัศน์และณโอกาสนี้ครับ พี่น้องมวลมหาประชาชน จะได้พบกับ กบฏที่เคารพของพวกเรา กบฏนักวิชาการที่เรานับถือ กบฏของมวลมหาประชาชน เชิญพี่น้องพบกับความรู้สึก สิ่งต่างๆครับที่อาจารย์ของเราได้รับรู้มาครับขอเรียนเชิญพบเตอร์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ สมบัติธำรงธัญวงศ์
ครับ ต้องกล่าวว่า สวัสดี พวกเราชาว มวลมหาประชาชน ลูกศิษย์ของอาจารย์สมบัตินะครับจากมหาวิทยาลัยมวลมหาประชาชนทุกคน วันนี้ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะฮะท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุทัยรัตน์นะครับแล้วก็ พี่น้อง ชาวมหาวิทยาลัยเกษตรทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจในวันนี้ผมเนี่ยเป็นศิษย์เก่า สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปริญญาตรี นะฮะทั้งคณะเกษตรทั้งสมาคมศิษย์เก่าเกษตรทั้งมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับทั้งสามแห่ง ได้ยกย่องให้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นทั้งหมดเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่านายธาริศเพ็งเด็ดเนี่ยตั้งแต่เรียนหนังสือมามีที่ไหนเขายกย่องมันบ้างนะครับ และก็โดยเฉพาะ ขอขอบคุณนะเครือข่าย นิด้าเพื่อการเปลี่ยนแปลงทั้งข้าราชการทั้งนักวิชาการทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันที่ท่านเห็นบนนี้ถ้าเวทีใหญ่กว่านี้เขาคงมามากกว่านี้นะครับเขาคงมามากกว่านี้ นับว่าเป็นกำลังใจสำคัญที่เขามาเนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่ออาจารย์สมบัตินะครับ แต่เขาเห็นว่า พวกริ้วล้อพวกข้าทาสบริวารของทราชนะครับกระทำการ นะครับที่ละเมิดต่อหลักกฎหมายหลักความยุติธรรมของแผ่นดิน ถ้าหากว่าพวกเราขืนปล่อยไว้ต่อไปอีก แผ่นดินของเราก็จะปราศจากซึ่งความยุติธรรมเราทนไม่ได้นะเรารับไม่ได้ เมื่อวาน ผมมาพบกับปะกับพี่น้องมวลมหาประชาชนในฐานะลูกศิษย์นะเนี่ยเพราะว่าเป็นพวกเราทุกคนเป็นลูกศิษย์จากมหาวิทยาลัยมวลมหาประชาชนนะครับ ก็ ตอนที่ถูกจับกุมก็ได้ทราบว่าลูกศิษย์เป็นห่วงมากเลย อาจารย์สมบัติมาขึ้นเวทีพบลูกศิษย์หน่อย เราก็มาขึ้นเวทีเพื่อบอกเล่าเก้าสิบว่าเขาทำอะไรกับอาจารย์สมบัติบ้าง นะพอหลังจากนั้นเราก็บรรยายหัวข้อคุณธรรมทางการเมืองใช่ไหมฮะเราก็บรรยายหัวข้อคุณธรรมทางการเมืองนั่นเป็นจิตวิญญาณของคนเป็นครูของเป็นอาจารย์มาพบลูกศิษย์ก็ต้องให้ความรู้ปรากฏว่าวันนี้ ธาริศเพ็งดิตความจริงชื่อนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดถึงเท่าไหร่เพราะพูดแล้วรู้สึกเป็นเสนียดปากมากเป็นเสนียดปากมาก วันนี้เขาประกาศ บอกว่า อาจารย์สมบัติเนี่ย ไปขึ้นเวทีอีก ไม่หลาบจำ กระทำการ ขัดขืนต่อ การประกันตัว เพราะว่าเขาไปฟ้องศาล และเขาบอกมีเงื่อนไขว่าห้ามขึ้นนะห้ามยุยงปลุกปั่นประชาชนเมื่อวานผมบอกพวกเราหมดแล้วนะ ว่าผมมาพูดเนี่ยเพื่อมาบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างไม่ได้มีเจตนาหรือประสงค์จะยุยงปลุกปั่นพี่น้องมวลมหาประชาชนอย่างแต่อย่างไรแต่ถ้าหากว่าลูกศิษย์ทั้งหลายจะคึกคักเนี่ยเป็นเรื่องของลูกศิษย์นะใช่ไหมเป็นเรื่องของลูกศิษย์ เป็นเรื่องของลูกศิษย์ ปรากฏว่า นายธาริตบอกว่า จะไปทำเรื่องถอนประกันนะมันจะเอาอาจารย์สมบัติไปขังคุกให้ได้นะเอากับมันเอากับมัน และก็วันนี้เนี่ยเห็นแค่บนเวทีแค่นี้นะครับถ้าจะเอาไปขังคุกจริงๆสงสัยนะครับที่ขังอาจจะระเบิดนะครับที่ขังอาจจะระเบิดนะ ทั้งลูกศิษย์ที่นิด้าทั้งเพื่อนพ้องที่มหาวิทยาลัยเกษตรทั้งลูกศิษย์ที่มหาวิทยาลัยมวลมหาประชาชนมันจะมีที่รับรองพวกเราไหวเหรอ มันจะมีที่รับรองพวกเราไหวเหรอ นะครับ เอานะครับเรื่องนั้นเรื่องเล็กๆเรื่องใหญ่มากเลย วัตถุประสงค์ของการต่อสู้ของมวลมหาประชาชนนั้นเรามาใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบสาม เรามาชุมนุมเพราะเป็นสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ เรามาชุมนุมโดยสงบสันติ ไม่ใช้อาวุธไม่ใช้ความรุนแรงยึดหลักอหิงสากำนันสุเทพประกาศอย่างนี้ตลอด แม้กระทั่งกาดนะ ถ้าใครกลัวตายจะพกอาวุธกลับบ้าน ไม่ต้องมาทำหน้าที่นี้ ชัดเจนว่าผู้นำของกปปสของมวลมหาประชาชนนั้นมุ่งมั่นแน่วแน่ว่าการชุมนุมต่อสู้ทางการเมืองนั้นต้องสงบสันติไม่ใช้อาวุธไม่ใช้ความรุนแรงต่อสู้แบบอหิงสาพูด ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ไม่เข้าหูไอ้ธาริต มีปัญหาที่หูแล้วนะครับธาริตเนี่ย ฟังคนดีพูดไม่รู้เรื่อง มันฟังรู้เรื่องเฉพาะคนร้ายท่านพูดนะครับอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของธาริตแล้วนะครับตอนนี้ นั่นที่หนึ่งนะครับให้พวกเรามวลมหาประชาชนได้รู้ว่าเรามาใช้สิทธิ์ชุมนุมทางการเมืองตามมาตราหกสิบสาม และเรามาต่อต้าน รัฐบาลยิ่งลักษณ์และพวกพ้อง ตามมาตราหกสิบเก้าเป็นสิทธิของมวลมหาประชาชนที่จะต่อต้านรัฐบาลที่ประพฤติผิดมาตราหกสิบแปดนะนี่เรามาตามรัฐธรรมนูญ เรามาตามรัฐธรรมนูญ อาจารย์สมบัติมาปราศัย เพื่อให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน เราต้องการให้กับมวลมหาประชาชนเวลามาชุมนุมแล้วก็ได้ความรู้กลับไปด้วยอันนี้เป็นการทำหน้าที่ทางวิชาการเพื่อเพิ่มความรู้ให้กับพี่น้องมวลมหาประชาชนไม่ให้ถูกพวกลิ่วล้อทอราช มาอ้าง มาอ้างข้อกฎหมายที่มันไม่ถูกต้องเพื่อที่จะ มาปราบปรามพวกเราเพราะฉะนั้น พวกเราที่มาชุมนุมกันอยู่ทุกวันนี้ ยังชุมนุมตามกฎหมายรัฐธรรมนูญทุกประการพี่น้องทุกประการ